สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตตีนะ
มาพบกับผมเสกนำโชคครับ
นึกบอก
วันนี้อยู่ที่อาสมปู่อนุชิตนะครับ เราจะมา
หืม
ให้ปู่ให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งศาลครับ
เออจะไม่เธออันนี้ปากกาอันนี้ช่วยคิดกัน
ว่าบางคนยังไม่รู้ว่าการตั้งศาลนี้
นะ
จะต้องทำยังไงครับ
ตัวจิตโทรหมอก็เลยโทรเรา กดคอ
เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับว่า
ไม่เตอร์
ปู่จะให้ความรู้และแนะนำอะไรบ้างครับ
นู่นเตรียมโกนต้องโกนโกนโกน
เพราะว่าตอนนี้ปู่กำลังเตรียม เตรียมงานนะครับ ที่จะไป ตั้งศาลให้กับลูกศิษย์ มาดูกันครับว่าปู่ ท่านเตรียมอะไรบ้างครับ
อืม
นี่นะครับปู่อนุชิตนะครับ ท่านกำลังเตรียม งานนะครับ ที่จะไป ตั้งศาลให้กับลูกศิษย์นะครับ
บริโกนกันมา
งานนี้น่าจะใหญ่นะครับปู่นะ
อืมก็ธรรมดาเนอะ อืมธรรมดา ลูกศิษย์ เขามานิมนต์ก็ จัดเตรียมเกี่ยวกับ พวกใบสี ฉัตรเงินฉัตรทองเนาะ เอาตาม แบบฉบับของพราหมณ์ ของพราหมณ์ที่เคยมีมา หลายชั่วอายุคนนั่นแหละ ทำให้ ภพภูมิเจ้าที่เจ้าทางเขาพึงพอใจอ่ะนะ ให้เกิดสิริมงคลกับบ้านกับเรือนกับสถานที่เราอยู่ เรามองไม่เห็นหรอกแต่เราก็คิดว่าท่านน่าจะพอใจนั่นแหละ เมื่อเราทำให้มัน ถูกต้อง ตาม วิธี วิธีที่เราคิดว่าเออมันน่าจะเป็นไปได้ในรูปแบบนี้เนาะอันนี้เราก็ ไม่พูดลึกหรอกในเชิงลึกหรอกก็ ในทำนองนี้แหละทำนองว่าเออเราทำไปแล้วมัน ทำให้แต่ละสถานที่มันเกิด สิริมงคลขึ้นมาแล้วก็ ก็ทำไปอย่างนี้ อืม
เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
อ่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไป ส่วนบุคคลไปนะ แต่ถ้ามีลูกศิษย์ลูกหาเชื่อศรัทธาตามปู่ก็สามารถที่จะ มานิมนต์ปู่ให้ไป ปรับภพปรับภูมิแล้วก็ตั้งศาลตั้งอะไรได้อันนี้ก็หลายคนละ หลายลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ตั้งแต่ ปู่ตั้งศาลมาก็ มีหลายคน ที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่น ว่าปู่น่าจะเปิดเห็นอย่างนี้ เขาก็มานิมนต์กัน
ผมว่าหลายคนนะครับที่ยัง
อืม
ไม่รู้ว่าการตั้งศาลเนี่ย
อืม
จะต้องทำยังไงบ้างครับ
แรกมันก็ เราต้องเข้าถึงภพภูมิแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ บางทีมันเป็นภูมิของบรรพบุรุษ เราก็ต้องมี ความเข้าใจด้วยว่าท่านต้องการอะไร แบบไหน แต่บางภูมิบางภูมินะมันก็จะเป็นในเรื่องของ ผีสางนางไม้อย่างเงี้ยนะ อืม
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่านี่
ใช้วิจารณญาณเอาเนาะ
ใช่ครับ
การรับชมด้วย
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
อืม มันก็ มันอยู่แต่แต่ละคนนั่นแหละเนาะ สิ่ง ที่เรามองไม่เห็น มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นอนัตตา
ครับ
อืม มันอยู่ที่แต่ละคนว่าจะมีภูมิความรู้สึกไปยังไงหรือเซนส์ไปยังไงแบบไหน แต่ก็เซนส์เดียวกัน
ถ้า
อืม
ถ้าสมมุติว่า มีคนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ อยากให้ปู่ไป ดูสถานที่แล้วก็ ตั้งศาลนี้
อืม
ปู่จะต้องไปดูสถานที่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ อืมอันนี้ปู่ก็ยินดีนะถ้าเชื่อ ถ้าศรัทธาปู่ก็ มานิมนต์ไป
ผมว่าผมคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคนหลายครอบครัวนะครับที่เดือดร้อนที่ไม่รู้
อืม นั่น ก็คนเรามัน มันอยู่ที่ญาณสัมผัสนั่นแหละ อืมเราปู่ จะอ้างตัวเองว่าเออปู่สัมผัสรู้สัมผัสรู้นะอย่างนั้นนี้ปู่จะไม่พูดเนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าแต่ละที่ บางทีท่านก็เปิดแหละ บางพื้นที่ท่านก็ไม่เปิดถ้าไม่เปิดปู่ก็ไม่รู้จะไปทำไม
ใช่ครับ
เออไปทำอะไร ใช่ไหมล่ะเอองั้นเมื่อสถานที่ตรงนั้นก็เปิดให้ปู่สื่อรู้ได้สื่อสารได้ปู่ก็ไป ก็ต้องดูก่อน
เจ้าของที่ก็ต้อง
อ่า
เชื่อและศรัทธานะครับนะ
ใช่ใช่ต้องเชื่อในเรื่องแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
มันถึงจะได้ อ่ามักได้ผลหรือสิ่งที่เราเชื่อไป
ครับ
อ่า และส่วนมากแล้วเนี่ยปู่จะเน้นนะ ให้เชื่อแบบอย่างงมงาย
ครับ
อืมให้เชื่อแบบมีสติ อ่า แบบมีสติ ยังคิดและยังรู้ด้วยตัวเองด้วย
ครับ
ถ้าเชื่องมงายปุ๊บเนี่ย บางทีเราปู่พูดไปแล้วไม่ได้ทำตามเนี่ย มันผิดพลาดขึ้นมาก็จะมาโทษปู่อีก
ครับ
ว่าปู่ไม่แม่นหรือปู่ อุตริอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ต้องเชื่อแล้วก็ต้องศรัทธาแล้วก็ต้องตั้งสติให้แน่วแน่ อะไรมันใช่ก็คือใช่อันไหนไม่ใช่ ถ้าเราเราลองลองมาชั่งน้ำหนักเราดูซิว่าในความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมันหนักไปทางเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็ ก็เป็นในส่วนตรงนี้นี่ที่ที่ที่ปู่ต้องการอยากจะพูดบอกทุกคนนะนะปู่ก็ไม่ใช่ว่าคน รู้อะไรไปทั้งหมดหรอก
ครับ
อืม
ก็ปู่ก็ แนะนำให้เป็นแนวทางนะครับ
อืมเป็นแนวทางคิดนั่นแหละ อืม เชื่อได้คนเราแต่อย่างมงายจนเกินไป
ครับ
มันจะทำให้เราลำบาก
แล้วแต่ละบุคคลนะครับ บางคนก็เชื่อในสิ่งนี้
อ่า
บางคนก็ไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ครับ
ใช่ เออบางคนก็ยังว่าแหละเนาะ ร้อยจิตร้อยใจ
ครับ ปู่ ถ้าสมมุติว่ามีใครเขาเดือดร้อนแล้วจะมา พึ่งบารมีปู่เนี่ย เกี่ยวกับการตั้งศาลเนี่ย
อืมก็ได้นะ
ค่าใช้จ่ายหรือค่าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม มันก็อยู่ที่ภูมิของเราด้วยนะ ว่าภูมิเขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
ให้เราทำแบบไหน อืมภูมิที่อยู่ที่อาศัยเรานั่นแหละเพราะว่า มนุษย์เรานั้นอยู่ ทับซ้อนกันอยู่ใช่ไหม
ครับ
เขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสายจิตวิญญาณที่จะสื่อ ถ้ามีจริงเขาก็จะสื่อมาบอกว่าเออให้ทำแบบนี้นะ
ครับ
อืมแบบนี้นะเออ ปู่ก็จะได้บอกลูกศิษย์ลูกหาไปว่าเออนี่นะเขาต้องการแบบนี้ นะให้ทำแบบนี้นะศาลต้องหันไปยังไง
ครับ
เออ แล้วถ้านั่นเปิดจริงๆก็ต้องนิมนต์ปู่ไปถึง สถานที่อยู่บ้านเรือนของเราแล้วปู่ก็จะได้ไปดูไปสื่อตรงนั้นอีกรอบหนึ่งว่าภูมิของเขาอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ
ไปปรับภพปรับภูมิตรงนั้นอีก
แต่ปู่
เสร็จแล้วนะเราถึงจะตั้งศาลได้
ครับ
อืม
แต่ปู่ก็ไม่ได้เห็นปู่บอกว่าปู่ไม่ได้เรียกร้องอะไรใช่ไหมครับ
ไม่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  ก็แค่ยกครูขันครูสิบหกบาทแค่นั้นแหละ
ขันครูปู่นี่คือสิบหกบาทนะครับ
อ่าขันห้านี่แหละขันครู
ท่านผู้ชมครับ
อืม
ปู่ท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ
อ่าอืม
กับ ค่าใช้จ่ายครับ
ใช่
ค่าครูแค่สิบหกบาทนะครับ
อ่า
เพราะว่าท่าน ถือว่าท่านช่วยจริงๆนะครับช่วยผู้เดือดร้อนแล้วก็
อืมช่วย
ลูกศิษย์ลูกหาที่
เออ
ลำบาก
นั่นแหละ ไม่รู้จะไปเรียกทำไมลำบากพอแรงแล้วอันนี้ก็แล้วแต่มีตามมีตามเกิด
ครับ
ตามที่ลูกหลาน พอจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรามีทุน พอทำได้ในเรื่องนะว่าภพภูมิเขาบอกมาแล้วให้ทำแบบนี้นี้เราก็ทำไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เราก็ต้องไป ไปผูกมัดสัญญากันไว้ เออ ให้ลูกหลานเนี่ยโชคดีมีชัยร่ำรวยขึ้นมาลูกจะตั้งให้ จะทำให้จะแก้ให้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่เราก็อย่าลืม
ครับ
อย่าลืมคำ คำสัจจะที่เราไป ไปผูกสัญญาไว้ตรงนั้น
ครับ
อืมแต่ถ้าถึงสัญญาแล้วพอเขา ดูแลเราให้อยู่เย็นเป็นสุขดูแล ให้มีเงินมีทอง มีหน้าที่การงานเราอย่าลืม คำสัญญาแล้วก็ คำที่เรามีสัจจะ คำสัญญาที่พูดไว้ตรงนั้นต้องทำให้ได้
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ มันก็มองไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
อ่าไม่รู้ว่าทรัพย์สินที่เราได้มาจาก จากแบบมันมาได้แบบยังไงอ่ะคือแต่ก่อนทำไมมันลำบากแท้พอปู่มาเปิดปรับภพปรับภูมิให้แล้วอะไรมันสะดวกสบายทุกอย่างหน้าที่การงานก็ดีเอ่อมีโชคมีชัยก็เคยมีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืมพอมีแล้วเราลืม สัจจะที่ไป ไปไปไปให้ไว้เนี่ย อ่า สำอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ ทำสัญญานะนะ
ครับ
ว่าได้แล้วอยู่ดีแล้วจะปลูกศาลปลูกบ้านปลูกเรือนหรืออะไรให้เนี่ย เราไปลืมไปสร้างไปทำให้เขามันก็ มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะร่วง ร่วงแบบไหนคือหน้าที่การงานกำลังรุ่งเรืองมันก็ร่วงมันก็ลดฮูบอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมา
ครับ
มาคิดถึงว่าโอ้เราเคยให้ สัญญาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
สิ่ง
ปู่ย่าตายายตรงนี้หรือบรรพบุรุษตรงนี้หรือ อะไรเทพตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น มันสำคัญที่สุด
สิ่ง สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะปู่เนาะ
ก็คือการให้สัญญาชาสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งสำคัญสุดคือตัวเราเอง
ครับ
อืมอ่าสัจจะวาจาที่ลั่นไว้ การ ผูก สัญญากันนะผูกอะไรเขาเรียกผูกสัญญาไว้ อืม ถ้าเราจะแก้ได้ผูกสัญญาเราทำให้ท่านได้สัญญานั้นก็ยิ่งเพิ่มพูนไปอีก เพิ่มพูนแบบไหนคือท่านจะช่วยเราให้เพิ่มเพิ่มพูนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองกันต่อไป อืมถ้าเราทำตามสัญญาได้มีสัจจะ อืมแต่ถ้าทำไม่ได้ มันก็เดือดร้อน
ครับ
เพราะเรานะอยู่ทับซ้อนกันอยู่กับ โลกของภูมิวิญญาณอย่างเงี้ย เออ
ใบตองเยอะ
อืม
มันใหญ่ขึ้นเลย
อืม
โอเคครับปู่เดี๋ยว
<laughs> ใบตองมันเยอะใหญ่ขึ้นตอนแรกทำมันน้อยนึง
ครับ ท่านผู้ชมครับ
อืม
ปู่ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ การ ตั้งศาลหรือว่าปรับภูมิต่างๆนะครับ
อืม
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อ่าลองไปวิจารณญาณ อืม อืม ก็เชื่ออะไรเราก็อย่างงมงายเกินไป
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ